สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงเที่ยงของมือวันที่ยี่สิบแปดเดือนตุลาคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่บึงกาฬนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะปู่เล่าเน้นบนล่างให้ย่างละคูเท่านั้นนะคะพี่น้องเอาแนวทางของปู่บึงกาฬค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันสการค่ะ
โอ้เจริญพรอืมอันทางคุณฝนตกบ่
บ่ตกเลยค่ะปู่ฮ้อนฮ้อนนะคะปู่
โอ้ยแถวเซโนแถวทางอันพะล้านที่ตกแล้วมันมาจากเวียดนาม ฝน
อืม
โยมเพิ่นเกี่ยวเขาได้หอบควันเขาแล่นแล้ว
ค่ะ
ฝนแห้งฟังเล่าวนี่
ค่ะ
อืม อัน ที่เอาแล้วบ่ที่เอา
สิถามมาถามไทยล่ะค่ะปู่มันใกล้แล้วนี่ค่ะมื้อนี้ยี่สิบแปดก็เลยมาถามว่าอันปู่ฝันบ่ซั่นติค่ะปู่
ฝันอยู่
ค่ะ
ฝันช่วงช่วงเน้นอยู่ ช่วงเน้นแต่ว่าอันเมื่อคืนว่านนี่อันว่ากระเป๋ากระเป๋าเฮียสองอันนี่ปูตีสองแปดนี่มันออกอัน
ค่ะ
มันออกห้าน้อยออกอย่างนี้ล่ะ
ค่ะ
ยุ่งหลายเขาไปอยู่ในกฎก่อน
ค่ะปู่
ยุ่งไม่ได้ยุ่งหลาย
ค่ะ
เอาเขียนเขียน
ค่ะปู่
ข้างบนนี่ ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ
เออ บานนี่ ตัวกันนี่หาเก้าหนึ่ง
กันห้าเก้าหนึ่งค่ะ
เออขีดเส้นศูนย์เก้าหนึ่งนะ
ค่ะ
ขีดเส้น คันมันออกศูนย์หกหนึ่งก็ถือว่าหลวงเพิ่น อันและบานนี้ ก็คิดว่าล่างละ
ค่ะ
อัน ศูนย์สี่กับศูนย์แปด
ศูนย์สี่กับศูนย์แปดค่ะ
เออจะไม่ไม่ต้องหมดของให้เจ้าศูนย์หกเป็นบ่
ค่ะ
อืม มันเน้นอยู่เนี่ย
มันเน้นเน้นคือตัวใดคะศูนย์หกติค่ะปู่
อัน อันมันก็เน้นศูนย์หกกับศูนย์นี่มันดังเลยเว้ยข้อยก็เลยแล้วคิดว่าที่มันเป็นศูนย์แปดกับศูนย์สี่
ชุด โอ้ค่ะปู่
อืมไอ้เกิดกันไหมที่เพิ่นมัก
ค่ะ
อันอันศูนย์เก้าหนึ่งก็เห็นอยู่ในเรือเด้ก็ค่อยสิเอาหาเก้าหนึ่งนำเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ข้างเรือข้อยฝันว่าข้อยขี่ขี่เรือข้ามไปอั่นสะหวันนะเขต
ค่ะ
แล้วนี้เรือคันหนึ่งมันแล่นสวนกับข้อยเลยปะเนี่ยเรือฝั่งพุ่นละ
ค่ะ
เขาเจ้าสิมาส่งคนฝั่งอั่นมุกดาหารเถอะ
จ้ะ
บัดนี้ข้อยเหลียวไปก็เลยเห็นเลขตัวบักใหญ่เลยอยู่ข้างเรือ
อืม
ข้อยก็เลยว่ามึงคักแล้ววะข้อยย้านข้อยลืมข้อยก็เลยเขียนไว้
ค่ะ
เขียนไว้แล้วบัดนี้ข้อยก็มาเสี่ยงก็ฝันดีอยู่
ค่ะ
อยู่หม้องนี้เลขแม่นอยู่เดะ
ค่ะปู่
กับอันอยู่ในอยู่ในพรรษามันบ่ค่อยเข้าอันนี้เลขออกพรรษานี่มันมักแม่นก็ลองมึง
ค่ะปู่
เออมันมันมามันมาหลายคืนแต่มันก็เน้นเก้าหนึ่งนี่ล่ะ
ค่ะ
มันมาเน้นศูนย์นำนี่ล่ะ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าโยมอยู่กรุงเทพโยมอยู่กรุงเทพที่เพิ่นเคยว่าสิเฮ็ดผ้าป่าเอารถทัวร์มาเก้าคันมาหาข่อยอยู่อั่นรัตนวาปีนั่นที่ข่อยยกเลิกนั่น
ค่ะ
ข่อยออกจากวัดปีกายเนี่ยออกมาบุญกฐินแล้วข่อยออกมาที่ข่อยให้ให้เลขเพิ่นศูนย์เก้าเจ็ดนั่น
ค่ะ
งวดนี้ข่อยให้เลาซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
ข่อยให้เลาซื้อมันจะต้องงวดเนาะล่ะข่อยให้เลาซื้อสามเก้าเจ็ดบ่ต้องเขียนลงดอก
ค่ะ
เอออันเรามีร้านอาหารใหญ่ร้านอาหารแบบสายพานรถสายพานแล่นอาหารแล่นนำสายพาน
อืม ค่ะปู่
ข่อยอยู่ไสเราก็มายามเลยโยมนี่
ค่ะ
อยู่นี่อาจารย์นั่นก็สิบอกเราอยู่เราบ่ทันได้กวนโยมดอก
ค่ะ
ให้เลขเขาจักงวดสองงวดก่อน
ค่ะปู่
มันคงสิคืออยู่เดะ
สุดนี้ว่าติค่ะปู่ทรงสิคือ
เออ
ค่ะ
มันศูนย์เก้าหนึ่งที่ว่ามันอยู่ข้างเรือข้อยก็เลยเอาหาเก้าหนึ่งนำ
ค่ะ
เอากันไอ้เจ้าเรือมันเป็นหานี่
ค่ะปู่
อืมเดี๋ยวมันโป๊ะเฮ็ดจั่งใดสามตัว
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ขอให้เลขลาวออกสี่สี่เด้อคิดว่าอยู่
ค่ะปู่
อันมื้อนั้นบุญก็อันบุญนั่นบุญวัดบ้านแล้วแล้วเพิ่นขอข่อยเลขลาวเนาะข่อยเพิ่นสี่สี่แม่ออกสามสามแหม
ค่ะปู่แม่นแม่นอยู่ค่ะงวดนั้นออกสามสาม
ข่อย ข่อยบ่ให้เพิ่นสองหางซื้อให้หางเดียวให้เจ้บ้านนั่นละ
ค่ะ
เจ้ YouTube เพิ่น
ค่ะ โอ้โอ้เข้าใจค่ะ
มื้อนี้เออมื้อนี้บ่ได้ส่งให้เลาคิดอยู่สิจักสิส่งหรือบ่ส่ง
ค่ะ
อืมเลาห่างหายกับข่อยโดนเด้
ค่ะ
เออแต่เราก็เว้าดีอยู่ข่อยจักสิส่งบ่ส่งบ่
ค่ะ
คิดอยู่สิบนาทีไปน้อ
โอ้โหโอ้ยหกนาทีก็ได้ค่ะปู่คะหกนาทีก็ได้วัตปูเมตตาเอาปู่คะอันสุดบนนี่ศูนย์เก้าหนึ่งตกกันหาเก้าหนึ่งนะคะปู่
เออ เออเออ
แล้วก็ล่างนี่ศูนย์สี่กับศูนย์แปดนะคะ
เออเดี๋ยวขีดเส้นขีดเส้นโอ้นี่มันศูนย์ศูนย์แปดขีดเส้นใต้ศูนย์แปด
ขีดเส้นใต้ตัวใดนะคะปู่
ศูนย์แปด
โอ้ยเครื่องมันเครื่องเครื่องบินทหารขึ้นบ่ดีมันบ่ได้ยิน
ศูนย์แปดขีดเส้น
ศูนย์ศูนย์ เออศูนย์แปดนะคะปู่คะหน่อยขีดแล้วค่ะ
เออเจ้าให้รถให้ เอฟ ซี เจ้าหาที่เพิ่นโชคนำเฮาผู้ใดบ่มักก็ผ่านผู้ใดมักก็เอาไปเสี่ยงมันก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลขความฝันเนาะบ่แม่นเลขสูตร
ค่ะ
บางเทื่อมันก็ฝันแม่นเจ้าที่เพิ่นเจ้าภูมิเพิ่นให้เฮาเพิ่นเหลือตูนเหลือตูนเพิ่นก็ให้เลขหลวงปู่ไปจุดธูปบอกเพิ่น
ค่ะ
หลวงปู่มานี่หลวงปู่มีเงินค่ารถอยู่ สี่พัน เนาะ
ค่ะ
มันก็หมดไปหมดไป
ค่ะ
เออเหลืออยู่นำฝากให้หม่อมเป็นถือเหลืออยู่สามร้อยบ่
<laughs> ค่ะปู่
แต่ก็บ่ได้บ่มันบ่เดือดร้อนดอกหลวงปู่ยามมื้อเช้าก็ไปบิณฑบาต
จ้า
เออมาฉันบ่ได้เดือดร้อนดอก
ค่ะปู่
เอออย่าสิฟอกสิฟันอันแนวใส่ก็มีครบอยู่
อืม ค่ะปู่
ใบมีดโกนหลวงปู่ก็มีเป็นกองใหญ่อยู่
ค่ะ
มันสำคัญนี่พระใบมีดโกนแถวหัวนั่นล่ะ
ค่ะ
เอออันสบู่นี่อันที่หลวงปู่ก็เอาสารสมพกสารสมมา
จ้า
ไว้ถ้าใส่บ่ให้มันมีกลิ่นเนื้อกลิ่นโจ
ค่ะ
อืม สะดวกสบายอยู่
จ้าปู่
ชีวิตพระชีวิตพระ เฮาบ่เอาหยังหลายเฮาก็สบายใจ
ค่ะ จ้าปู่
ถ้าเฮาคิดอยากได้นั่นได้นี่มันก็เป็นทุกข์
ค่ะ
เออคันว่า อยากได้อันนั้นเด้อยากสร้างโบสถ์เด้อยากสร้างหัววัดเด้ อยากได้รถเด้จั่งซี้มันเป็นทุกข์เด้
แม่นค่ะปู่
ไปแบบปู่นี่สบายแบบโปรดโยมไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เออว่าจะมีใบมีดโกนโกนผม
ค่ะ
เออผ้าจีวรนี่ก็ยาม มันขาดเฮาก็ไป โยมเพิ่นก็ซื้อถวายโยม หลวงปู่มีโยมอุปัฏฐากอยู่
ค่ะ จ้าปู่
เออ เอาให้โชคให้หมานเด้อ
จ้าปู่ขอบคุณปู่ค่ะ
ให้ร่ำให้รวย ตุยังสัพพะโรกโสกุปัตตวโทมนัตุปายาสาวินัสสันสุสัพพอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกปาตุยังสมิจันตุทีคายุตาตุยังโหตุสัตวะชีเวนะสมังกิโกโหตุสัพพทา อากาสปปะทวนภูมิกังกามาสมุทธาอารักกาเทวตาสตาตุเม อนุรักันตุอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุค่ะปู่
รวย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 
ขอบคุณค่ะปู่สาธุค่ะกราบนมัสการค่ะ
เออ
ค่ะ ค่ะปู่ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่บึงกาฬนะคะ พี่น้องบนนะคะศูนย์เก้าหนึ่งหาเก้าหนึ่งค่ะ พี่น้องคะล่างศูนย์สี่กับศูนย์แปดนะคะ พี่น้องเอาปู่บึงกาฬแล้วเน้นบนศูนย์เก้าหนึ่งเน้นล่างศูนย์แปดนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแนวทางนะคะ จากปู่บึงกาฬโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องคะกับมีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่บึงกาฬค่ะจังใดกะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิงเนาะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พี่น้องคะถ้ามักชอบแนวทางของปู่นะคะนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมในเด้อพี่น้องเด้อผู้ละใบสองใบค่ะหาเทียมมีโชคไปน้ำกันนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะกับมีประมาณนี้พี่น้องคะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอ่าบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางในชุดนี้พร้อมนะคะ จากปู่บึงกาฬค่ะ เอาไว้พอกันไหมกันไปในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ